ร็อกเกอร์สาวชื่อดัง เชื่อว่าหลายคนในสมัยก่อนนั้นรู้จักกันดีก็คือฐิติมาสุตตสุนทร เป็นนักร้องหญิงคนดังในสมัยก่อนที่มีผลงานเพลงออกมามากมาย ในสังกัด GMM Grammy และก็ Warner Music Thailand เรียกกันว่าโด่งดังมากในขณะนั้นและทุกคนก็รู้จักกับฐิติมาสุตตสุนทร ในยุคนั้นต้องยกให้เขาเลยนะครับ ที่เป็นนักร้องหญิงที่มีชื่อเสียงอยู่ เพลงต่างๆที่ออกมานั้นมีทั้งเพลงช้าเพลงเร็ว และสไตล์แบบร็อกเกอร์สาวแบบฐิติมาสุตตสุนทรในขณะนั้นทำให้วงการเพลงนั้นครึกครื้นขึ้นมาทันทีเลยนะครับ วันนี้เล่าความตามอดีตก็เลยจะมาพูดถึงฐิติมาสุตตสุนทร มาดูประวัติกันว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้าง ติดตามกันได้นะครับ ฐิติมาสุตตสุนทร ชื่อเล่นว่าแหวนนะครับ เกิดเมื่อวันที่ 4 กันยายน พ.ศ. 2504 เป็นคนอำเภอบางสะพาน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ มีพี่น้องทั้งหมด 4 คนนะครับ ตัวเองนั้นเป็นคนที่ 2 ตอนอายุ 5 ขวบเนี่ยก็ย้ายตามครอบครัวมาอยู่ที่กรุงเทพมหานคร ในด้านการศึกษานั้นสำเร็จการศึกษาระดับประถมจากโรงเรียนราชินีบน แล้วก็มัธยมศึกษาจากโรงเรียนสตรีวิทยา และมาต่อระดับปริญญาตรีที่คณะนิเทศศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย สาขาวิชาการประชาสัมพันธ์ ก็ถือว่ามีความสามารถคนหนึ่งเลยนะครับ เพราะว่าในช่วงที่อยู่คณะนิเทศศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเนี่ยฐิติมาสุตตสุนทรหรือแหวนเนี่ยได้ทำกิจกรรมมากมายหลายอย่าง เช่นเป็นนักแสดงละครเวทีของมหาวิทยาลัย เป็นนักร้องในวงลูกทุ่งนิเทศศาสตร์ เป็นดรัมเมเยอร์ของมหาวิทยาลัยในงานฟุตบอลประเพณีธรรมศาสตร์ และกลางปีพ.ศ. 2524 เนี่ย แหวนฐิติมาได้เข้าประกวดร้องเพลงมนเทียนทอง แล้วก็ได้รับรางวัลชนะเลิศ ก็เลยได้ร้องเพลงประจำอยู่ที่โรงแรมมนเทียนนี่แหละ อยู่กับวงอเรนเตนฟังของเรวัตพุทธินันท์ แล้วก็ได้ร่วมงานกับวง Hot Chili Aristocats วง Aristocats นี้เป็นวงฟิลิปปินส์นะครับ แล้วก็อีกวงหนึ่งเชื่อว่าคนสมัยก่อนนั้นรู้จักกันก็คือวงอีซึนนี่แหละ และปี 2526 เนี่ยย้ายมาร้องประจำที่ค็อกเทลเล้าเบียร์สิงห์เฮาส์นอกจากนั้นแล้วเนี่ยก็ได้เข้ามาเป็นนางเอกละครโทรทัศน์กับค่ายกันตนาอีกด้วย แต่ที่สำคัญที่สุดเนี่ยได้เข้าในวงการเพลงจริงๆเนี่ยก็ประมาณพ.ศ.
2527 จากการร้องเพลงประกอบเรื่อง วัยระเริงโดยเพลงที่ร้องเนี่ยก็คือเพลงจากวันนั้นถึงวันนี้เป็นเพลงแรกที่ทำให้หลายคนนั้นรู้จักแหวนฐิติมาสุตตสุนทรจนกระทั่งแหวนฐิติมาเนี่ยก้าวเข้าสู่วงการเป็นนักร้องอาชีพเต็มตัวโดยการชักชวนจากเต๋อเรวัตพุทธินันท์นี่แหละให้มาลงนามสัญญาเป็นนักร้องในค่ายสังกัดแกรมมี่ที่เต๋อนั้นทำค่ายเพลงอยู่ที่นั่นแล้วก็เป็นนักร้องอันดับที่4ของแกรมมี่ซึ่งคนแรกเนี่ยก็คือแพทย์หญิงพันธิวาสินรัชตานันท์เรวัตพุทธินันท์แล้วก็นันทิดาแก้วบัวสายตามด้วยคนที่4เนี่ยก็คือแหวนฐิติมาสุตตสุนทรนี่แหละในสังกัดค่ายแกรมมี่ในขณะนั้นโดยที่แหวนฐิติมาสุตตสุนทรเนี่ยก็ออกอัลบั้มแรกมาในปีพ.ศ. 2527 ชุดฉันเป็นฉันเองมีเพลงฮิตที่หลายคนนั้นเชื่อว่าถ้าใครอยู่ในยุคนั้นต้องรู้จักแล้วก็เคยฟังอย่างเช่นเพลงไดอารี่สีแดงผู้หญิงคนนี้เชิ้ตแขนยาวไทยสีเทาและก็มีอีกหลายเพลงเลยนะครับในชุดนี้ชุดฉันเป็นฉันเองเนี่ยแล้วก็ประสบความสำเร็จด้านยอดขายเป็นอย่างมากในช่วงนั้นแต่ว่าที่ดังที่สุดเนี่ยก็คือปี 2529 นี่แหละที่ฐิติมาสุตตสุนทรนั้นออกอัลบั้มเรามีเรานี่แหละทำให้แฟนเพลงทั้งประเทศนั้น รู้จักแหวนฐิติมาสุตตสุนทรกับเพลงเรามีเราเสียดายที่แอดมินไม่สามารถเปิดได้พยายามที่จะหามาเปิดแล้วมันเปิดไม่ได้เพราะว่ามันติดลิขสิทธิ์นี่แหละก็เลยเปิดให้ท่านผู้ชมได้ฟังไม่ได้เพลงเรามีเราในสมัยนั้นเป็นเพลงที่ดังมากเลยแล้วก็ถือว่าเป็นเพลงที่อมตะของวงการเพลงไทยในขณะนั้นเลยเรียกกันว่าชุดนี้เนี่ยฐิติมาสุตตสุนทรเนี่ยเต็มที่เลยมีทั้งเพลงช้าเพลงเร็วแล้วออกสไตล์ล็อกเล็กๆอีกด้วยจนกระทั่งทำเพลงร็อกออกมาที่เรียกกันว่าจังหวะมันๆเนี่ยก็ชุดที่4นี่แหละคือชุดสัญญิงสัญญานี่แหละที่มีเพลงร็อกเกือบทั้งอัลบั้มอย่างเช่นเพลงฟ้ายังมีฝนยึกยักสัญญิงสัญญาเรียกกันว่าใครได้ดูเนี่ยจะเห็นร็อกเกอร์หญิงฐิติมาสุตตสุนทรเต็มที่จริงๆที่แอดมินจำได้เนี่ยก็คือเพลงยึกยักนี่แหละเรียกกันว่าโอ้โหมันจริงๆเลยที่ฐิติมาสุตตสุนทรทั้งร้องทั้งเต้นแบบเต็มที่บนเวทีที่เคยเห็นมาถือว่าฐิติมาสุตตสุนทรนี้ประสบความสำเร็จในด้านยอดขายของชุดนี้เป็นอย่างมากเลยเรียกกันว่าดังจริงๆเลยหลายคนนั้นก็รู้จักฐิติมาสุตตสุนทรกว้างขวางออกไปด้วยเพราะว่ามีการโปรโมทอะไรมากมาย มีทั้ง MV ต่างๆอีกด้วยก็เลยทำให้งานเพลงของฐิติมาสุตตสุนทรนั้นดังระเบิดในขณะนั้นเลยจนกระทั่งหลังๆนี้ก็ต้องบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นก็ค่อยหายไปกับกาลเวลาผลงานเพลงต่างๆของฐิติมาสุตตสุนทรก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่แต่ก็ยังร้องเพลงอยู่เป็นประจำในขณะนั้นทางด้านชีวิตครอบครัวเนี่ยฐิติมาสุตตสุนทรนั้นสมรสกับบรรเจิดกิษณายุทธถ้าพูดแค่ชื่อนี้อาจจะไม่รู้จักแต่ถ้าพูดฉายาเนี่ยทุกคนสมัยก่อนนั้นรู้จักกันดีก็คือปุ๊กรุงเกษมอดีตที่เรียกกันว่า2499อันธพาลครองเมืองในสมัยนั้นแล้วก็มีบุตรสาวด้วยกันแค่คนเดียวเท่านั้น สุดท้ายแล้วเนี่ยก็ต้องบอกกับท่านผู้ชมว่าบั้นปลายชีวิตของฐิติมาสุตตสุนทรเนี่ยประมาณเดือนมีนาคมพ.ศ. 2559เนี่ยแหวนฐิติมาเนี่ยก็ตรวจพบมะเร็งที่เกิดกับตัวเองเรียกกันว่าเป็นหลายที่เลยในขณะนั้นตั้งแต่มะเร็งเต้านมมะเร็งลำไส้พวกนี้นะครับแต่ว่าตัวเองนั้นก็สู้เต็มที่โดยการที่เป็นวิทยากรให้ความรู้จากประสบการณ์ที่ตัวเองนั้นต่อสู้กับมะเร็งมาสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้ป่วยมะเร็งให้เป็นกำลังใจในการที่จะรักษาให้เข้มแข็งให้มีกำลังใจเรียกกันว่าต่อสู้กับมะเร็งในตัวเองมานานพอสมควรจนกระทั่งเดือนมีนาคมพ.ศ. 2560 แหวนฐิติมาสุตตสุนทรเนี่ยก็ป่วยหนักแล้วก็ร่างกายทรุดลงสุดท้ายแล้ววันที่ 7 กรกฎาคม พ.ศ. 2560 เนี่ยฐิติมาสุตตสุนทรก็เสียชีวิตอย่างสงบที่โรงพยาบาลศิริราชสิริอายุก็ประมาณ 55 ปีฝากไว้เป็นเพียงอดีตที่เคยทำให้หลายคนนั้นมีความสุขกับบทเพลงที่ตัวเองได้สร้างสรรค์กับผลงานเพลงที่ผ่านมารวมกระทั่งการแสดงต่างๆที่ฐิติมาสุตตสุนทรนั้นได้แสดงทั้งภาพยนตร์ละครโทรทัศน์ต่างๆพวกนี้ รวมกระทั่งละครซีรีส์ด้วยสุดท้ายแล้วก็ต้องปิดฉากชีวิตลงไปสร้างความอาลัยไว้กับคนวงการบันเทิงเพราะว่าฐิติมาสุตตสุนทรเป็นนักร้องที่มีความสามารถคนหนึ่งเชื่อว่าหลายคนคงจำกันได้แอดมินมาย้อนอดีตให้ท่านผู้ชมนั้นได้ทราบกันนิดหนึ่งกับฐิติมาสุตตสุนทรนะครับใครมีข้อมูลต่างๆสามารถที่จะพูดคุยรวมกระทั่งคอมเมนต์กันได้กับเล่าความตามอดีตกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้แอดมินด้วยวันนี้ลากันไปก่อนพบกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ